สวัสดีค่ะพวกเรา Apostrophe
สวัสดีค่ะ อพอสปี
S วันนี้เราอยู่ในรายการ
ปิ๊งปุ๊บปั๊บ
ก็รายการนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ของพวกเราสองคนคือ
ปิ๊งปุ๊บปั๊บ ปิ๊งที่ไหนไปเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนกีตาร์
วันนี้เราอยู่ที่ห้างพระเครื่องเพชรเกษมพลาซ่าหกสิบห้าทับสองนะคะ
ไปไปตะลุยห้างพระเครื่องกันเลย
เวลาเข้าห้างพระเครื่องอย่าลืมใส่แมสกับหน้ากาก face shield ด้วยนะคะ ไปช็อปเพลินๆกันดีกว่านะคะ เพลงนี้ก็มันจริงๆนะคะ อ่า yo yo what's up ก็ในห้างเพชรเกษมพลาซ่าเนี่ยก็จะมีของหลายๆอย่างนะคะ ให้ซื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทางด้านนี้นะคะ ก็เสื้อผ้าผู้ใหญ่เด็กก็มีนะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้านะคะ รองเท้าแต่รองเท้าผ้าใบก็ แล้วแต่ตามสบายเลยนะคะ รองเท้าเด็กก็มีนะคะ
รองเท้าเด็กนี่บอกเลยว่า สวยและน่ารักมาก
ใส่ไหม
เท้าใหญ่ไปแล้วอย่าบอกสิ
ปีทำไมอ่ะ
ไปต่อดีกว่า
ก็โซนพวกนี้นะคะก็จะเป็น
โอ้มีเสื้อผ้าเต็มเลยครับ
อุ้ยของเขาไม่ใช่ของเรา พร้อมนอนแล้วค่ะ นานไปค่ะ
ไปต่อเลย
ที่เราแบบว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ากิ๊บต่างหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คิดว่าอย่างหนึ่งที่กีตาร์น่าจะชอบเหมือนกันยางมัดผมนี่เลย
ยางมัดผมนี่หนูว่านะคะ หนูใส่นี่คงใหญ่กว่าหัวหนูอะค่ะ ก็กระเป๋าก็จะเป็นโซนนี้นะคะ
ตังโนนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าของสะสมของที่ระลึกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
สีนี้เหรอทำไมไม่เอาสีนี้
อุ้ยโซนนี้นี่น้องกีตาร์ว่าไม่ต้องกลับบ้านเลยนะคะ คือมีทั้งที่นอน
เออสู้ๆค่ะ
ม ที่นอน
อ่าที่นอน
วันนี้ วันนี้มี
เอาไหมคะ
Midday Sale ด้วยนะคะ วันนี้ที่เพชรเกษมพลาซ่าทุกร้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์จะเป็น Midday Sale นะคะ ใช่ เป็นสินค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดเท่าทุน ลดต่ำกว่าทุนนะคะ
ค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ
ขายของนี้หนูก็คงต้องขายบ้างแล้วค่ะเสื้อพวกเรานะคะ ซื้อได้ในเพจ Apostrophe นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ไปติดตามด้วยนะคะ
ลาซาด้า
ที่ไหนคะ
ใน Lazada ก็มีค่ะพิมพ์ว่า apostrophe ค่ะ ตามเสื้อเลยค่ะ
มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
ใครเนี่ยร้องหล่อ อีกหน่อยมีพระเอกแน่ๆเลย เออ น้องสาวเหรอคะ เพื่อนกันเหรอเออเพื่อนกันน่ารัก
ค่ะ ได้ค่ะแยกห่าง
อ๋อญาติกันนี่ก็เป็นญาติค่ะ
ห่างจนไม่รู้จัก
หน้าตาดีจังเลย
แยกห่าง
ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
สีหรือเปล่า
อะไรผีเข้าเหรอ งั้นรีบไปเลยที่ที่มีพระเครื่องอยู่เอาผีออกเร็ว
น้องที่ต้องเรียบร้อยประมาณ
นี่นะคะก็เป็นศูนย์พระเครื่องที่ เรียกว่ายังไงดีใหญ่ๆในประเทศไทยเลยใช่ไหม
โอ้ก็
ใหญ่พอสมควรเลยแหละค่ะ
ท่านนี้นะครับออกบัตรรับรองแพทย์แท้โดยนิตยสารวัฒนธรรมจันทร์นะครับเชิญเข้านครสวรรค์นะครับ ออกที่ศาลเจ้าใหม่นะครับท่านสามารถรอรับบัตรได้ที่ศาลเจ้าใหม่เลยนะครับ
กีตาร์ฟังออกไหม ฟังไม่ออกหรอกครับฟังไม่ออก
ด้านล่างนะครับมีร้านคาเฟ่อเมซอนครับเปิดให้บริการอยู่นะครับ ร้านซาลาเปาแก้มสาวก็เปิดให้บริการอยู่เช่นเดียวกันครับ
เขาบอกว่าคาเฟ่อเมซอนเปิดให้บริการอยู่ตรงนี้เหรอกีตาร์
ไปดูกัน
เออเออกีตาร์หิวหิวน้ำแล้วเหนื่อยมากแล้วอ่ะเข้าร้านไหม
ร้านไหนอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวเราเดิน
ไปดูร้านอื่นดีกว่า
โอเคไปดูร้านอื่นนะคะตามใจกีตาร์นะคะ
ไปไหนอะพี่
กีตาร์พี่เหนื่อยแล้วพี่ขอกินน้ำร้านนี้ได้ไหม
ร้านนี้เหรอ
เออ
ไม่เอาอ่ะ
อืมเดินต่ออีกเหรอ
ไปที่อื่น ไปที่อื่น
เอา
พี่อาหารตื่นยัง
ไปก็ไป
ตื่นแล้วตื่นได้แล้ว
เพื่อนๆค่ะตอนนี้นี่คือแมทธิวแบบเบื่อมากเลยกลับบ้านกันดีกว่าค่ะแท็กซี่แท็กซี่พี่แท็กซี่
ไปไหนน้อง
กลับบ้านครับ
บ้านเนี่ยอยู่ไหน
บ้านอยู่อยู่บ้านไงครับ
บ้านอยู่ไหน
ก็บอกว่าผมอยู่บ้านไงครับ
มาขับเองมา ไปเอง ไป
โอ้โห
พี่พี่กลับบ้านพี่แมทธิวอย่าเพิ่งเหนื่อยสิเนี่ยมันไม่ไปร้านนี้ดีกว่า
ฮะร้านนี้เหรอ ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาก็คือไม่เอา
งั้นอะ เอายัง
ไม่เอา
อะทีนี้เอายัง
เอาแล้วโอเค
แรงไม่เอา ไม่เอาไม่ไม่ได้แล้วเนาะ
ทุกคนคะน้ำร้านนี้เนี่ยอร่อยมากหวานหอมชื่นใจเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
แม่ค้าแม่ค้ามาหน่อยเร็วหิวน้ำมากเลย
รับอะไรดีคะ
เอา เอาเฮ้ยเดี๋ยว นี่กีตาร์นี่นะ
ใช่ค่ะ
กีตาร์เป็นเจ้าของร้านเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะร้านเซ็นกาแฟนะคะเป็นร้านของน้องกีตาร์แม่มน้อยพยากรณ์หรือ apostrophe S เอง
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงสไตล์แนวไหนทำน้ำอะไรบ้าง
โอ้ ทีละคำถาม
พนักงานเป็นใครบ้าง
ทีละคำถามค่ะคำถามแรก
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดเวลาตีห้านะคะแล้วก็ปิดตอนประมาณสัก เวลาที่เขาจับฉลากเสร็จแล้วค่ะก็คือปิดแล้วก็จะช่วงบ่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ร้านกาแฟเรายังไม่เลิกนะคะแต่พวกห้างค่ะที่เขาเลิกกันแล้ว
และคำถามต่อไปอะค่ะร้านนี้จัดเป็นแนวแบบ วินเทจใช่ไหม
แบบย้อนยุคนะคะก็เสียนอกเรื่องกันใหญ่แล้วเราเข้าเรื่องกันดีกว่าเจ้าน้ำเลยคะ
เอาน้ำแดงค่ะ
แดงอะไรครับ แดงเฉยๆเนี่ยบอย
แดงแดง น้ำแดงอยู่บ่อยๆอ่ะ
น้ำแดงนะจ๊ะ โอเคหนูเอาน้ำ
แม่มีการสั่งให้ตัวเองด้วยนะครับ ไปดูกันว่าน้ำเราจะอร่อยล้ำเลิศขนาดไหน อยู่แล้วแม่ค้าไหนของล่ะ
มาแล้วจ้า ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าก็มาถึงตั้งสองชาตินะจ๊ะ
คือยังไง
ก็คือไม่ต้องรอถึงชาติที่สามชาติที่สองเพิ่งมา
สองชาติเลยเหรอ
เออ อ่ะ อันนี้คือน้ำอะไรคะของพี่แมทธิว
น้ำแดง
ของหนูจะเป็นชาเย็นใส่บุกนะคะ บุก brown sugar
ก็ลองชิมกันดีกว่า
ชิมค่ะ
กินแล้วหยุดไม่ได้แล้ว คือมันจะเป็นแบบ มีความหวานมีความแบบ หวานแล้วก็ละมุนปากมากค่ะแล้วแบบ มีการส่วนผสมที่ลงตัวกันมากเก่งมาก หวานกำลังพอดีเลย แล้วกีตาร์ล่ะกินไม่ยอมพูดเลย ให้เขาเคี้ยวก่อนนะคะ
อร่อยมากค่ะ คือไม่ได้อวยร้านตัวเองนะคะ ก็คือมันอร่อยจริงๆค่ะ เพราะน้องกีตาร์ทำเองเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่
อืม
อืม
อ่า
อื ม กินต่อค่ะไม่หยุดแล้ว
stop ก่อนบอกก่อนต่อไปเราจะไปไหนกัน
ไปซื้อของ
ช่วง ซื้อของฝากนะครับ
อืมไป นะคะ ไป ไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้าง ก็อยากจะบอกว่านะคะ ของนี่มันเยอะมาก ทำให้น้องกีตาร์เดินไม่ถูกเลย อันนี้ดีไหมอ่ะ อันนี้ดีไหม อ่ะ เอาอันนี้ละกันเนาะ ต้องก็คือพี่แมทธิวนั่นเองตอนนี้ น้องกีตาร์ว่านะคะ เราเดินไปช่วงแถวๆนู้นกันดีกว่า อ่ะมาค่ะ มาทางนี้ต่อดีกว่า น้องกีตาร์รู้แล้ว น้องกีตาร์จะซื้ออะไรเนาะ
สรุปจะไปทางไหนเอ่ย
เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค
กระเป๋าแมวก็น่ารักเหมือนกันนะ
อ่ะ เอาอันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ได้ตามพี่แมทธิว
เยอะไปหมดเลย นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นหลอดนะ อืมนี่อันนี้ก็สวยนะเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ น่ารัก
เราเอาไปแจกให้ทุกๆคนนะคะ ของที่เราได้
ค่ะ ไว้แจกกันในไลฟ์สดนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอาจจะเอาอันนี้เนี่ยแหละ สวยมาก นี่สตรอเบอรี่นะ
เป็นกระเป๋าใช่ไหม
ใช่กระเป๋าใบเล็กๆแบบใส่ เศษเงินเหรียญกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอเค ไปเลย
และนี่นะคะก็คือของฝากที่เราไปซื้อกันมานะคะ
ก็ถ้าใครอยากได้ของฝากนะครับจะมีการแจกของครั้งในการไลฟ์ที่เพจ
Apostrophe S
ครับก็อย่าลืมติดตามการไลฟ์ให้ดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดของฝากดีๆจากพวกเราว่ามันจะคืออะไรกันแน่ เนี่ย
อันนี้นะคะของน้องกีตาร์ค่ะ
ใช่แล้วของพี่
ของพี่มาห่ออะไรมาน่ารักขนาดนี้
ห่อไปให้แฟนคลับก็ต้องดีๆหน่อย
แล้วหนูอะคะ
เออปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวคนอื่นเห็น โอเคค่ะก็ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกด
ละขังกรุงกริง
กรุงกริ้งด้วยนะครับ นั่นมันกระดิ่งไม่ใช่หรอกกรุงกริ้งกรุงกริ้งโอเคครับแล้วก็อย่าลืมฝาก TikTok Matthew นะครับ
แล้วก็ฝาก TikTok น้องกีตาร์พิชชี่ underscore กีตาร์นะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอลาไปก่อนบุยบุยบายบาย